โอ้ยข้อยไปว่าฮอดบ้านดอกพี่น้องก็หิวข้าวแฮง
ไปส่งบ้านเลยเนาะ
ข้อยไปหาหมอ ข้อยไปหาหมอบ่อยข้อยงดข้าวงดน้ำตั้งเมื่อเช้านี่จ้าจนว่า
เห็นอยู่ในคลิป เฮ็ ดคลิปได้เงินไปจ้ะ
จ้าได้แล้ว
โอ้ยดีใจนำเด้อ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
จ้ะได้หลายเดือนแล้ววะจ้ะ
ได้หลายเดือนแล้ว6-7 เดือนแล้ว
ที่ กับแม่ป้านะ
จ้า จ้าก็แม่ป่าสายจมจะเห็นอยู่เตี๋ย
เห็นตลอด
ขอบคุณหลายๆค่ะ <laughs> หิวข้าวไปหาหมอพี่น้องเอ้ยข่อยซัดก๋วยเตี๋ยวเส้นนั่นเล็กพิเศษพุ่นละเบื้องโลดก๋วยเตี๋ยวไก่
หมอบ้านใด
หิวแห้งหลาย
แว้งน้อยเด้บ่
เฮ้ยอิหยังกระดอกกระเดี่ยววะนี่ดอก เป็นอิหยังที่หนาเบื่อหนาเซ็งมากแล้วได้ไปหาหมอนะ
เอาม่วนบ่แว้งน้อย
ผู้ใดบ่มีโรคคือลาภอันประเสริฐมากๆเลย
เป็นตะไปดอกไฟ
อีแม่ป้าเฮ็ดหมกหัวปีไว้ แต่เมื่อวานเนี่ย ลูกข่อยไปงานขาวดำนะเฮ็ดไว้ถ่า เมื่อวานเนี่ยข่อยก็บ่ได้กินข่อยกินตำส้มบักหุ่งข่อยสะแหมนะนะข่อยไปบัดนี้มื้อนี้มาหาหมอบัดนี้เมิดมื้อว่าสิกลับไปกินนั่นหมกหัวปีใส่หมู หิวข้าวแฮงอยากซดร้อนๆบัดนี้ก็มาซดก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่พิเศษเลยพี่น้องคันข่อยหิวหยังข่อยกินคันยามข่อยหิวข่อยกินช้างได้เป็นโตพุ่นเด้อ คันยามข่อยหิวอะ <laughs> ซื้อหยังมากินกะย้านแต่บ่อิ่ม หมอบอกว่าให้ข่อยกินข้าวบ่หลายข่อยก็บอกเลยแล้วว่าข่อยกินจนอิ่มพุ่นละนอนข่อยกินบ่อิ่มข่อยก็เป็นอย่างหนึ่งอีกข่อยก็วางที่แล้วข่อยเว้ากับหมอแหม กินให้อิ่มพะนะหมอบอกกินให้อิ่มนั่นแหละค่ะห้ามอดว่าซั่นถ้าอดน้ำตาลจะต่ำว่าซั่นโอ้ ข่อยละนาย ไปตั้งแต่เช้า7 โมงเอาจนว่าฮอดบ่ายโมงเนี่ยจังค่อยได้มาเอาบ่แม่น7 โมงซ้ำ6 โมง คิดเบิ่งเอาโลด เพิ่นเอิ้นข่อยอยู่ เรื่องของเรื่องเพิ่นเอิ้นข่อยข่อยบ่ได้ยิน <laughs> หมอนำเอิ้นข่อย <laughs> หมอนำเอิ้นชื่อข่อยก็ นั่งส่งงานอยู่ หมอก็ว่าญานิกาญานิกาใดก็บ่เห็นแล้วว่าเอ้าคือเหลือคนเดียวเขาหมออยู่ แล้วคือบ่อันปากบ่ติงหั่นแล้วชื่อว่าญานิกาโอ้ยหนูก็ไปนำเอิ้นอยู่พุ่นจ้าฮะ ให้มันเจ้าจะคือสิบ่ปากบ่ติงคือเหลืออยู่ผู้เดียว เพิ่นเอิ้นแต่โดนๆเรื่องของเรื่องบ่ได้ยิน ก๋วยเตี๋ยวไก่พิเศษเพิ่นเอาพิเศษเนื้อมาแม่นบ่ บ่ได้พิเศษตีน <laughs> ฮ้อน ฝนตกเมื่อวานเมื่อก่อนหนาว มามื้อนี้ฮ้อนว่าซั่น อู้มันมีแนวพอดี ข้อยบ่มักเด้หน้าฮ้อนข้อยซังไปไสก็ฮ้อนจั่งซี้ล่ะหงุดหงิด เมื่อเช้าข้อยก็กินแล้วข้อยกินข้าวผัดกับกะเพรากล่อง ไข่ดาว แดดฮ้อนเปรี้ยงๆนะหิวแฮงแล้วบ่ไปฮอดบ้านกินอยู่แวงน้อยนี่ล่ะค่ะตลาดแวงน้อยน่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ว่าสิไปกินอยู่บ้านไปบ่ฮอดหิวก่อน มาจ้ามา มากินน้ำเก่าข้าวน้ำข่อยทั้งกินทั้งจ่มทั้งเว้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมั้ง